สองกับกับของออดี้เนาะ อันนี้เบิ่งดูพี่น้อง เขาเอิ้นไม้ด่างได้บ่ นี่นะ มันเป็นแบบนี้นี่ มันมีราคาอยู่บ่นี่พี่น้อง เบิ่งให้แน่นี่ โอ้ย ซื้อมาไว้ในเฮือนได้หลายปีแล้วล่ะ เขาเอิ้นไม้ด่างบ่นะ นี่เอาต้นไม้นี่ให้เบิ่งมื้อนี้นะพี่น้อง อยู่เฮือนแม่น่ะ มีหลายปีแล้ว ผมบ่ฮู้ว่ามันสิมีราคาหรือบ่นะ เห็นหลายคนหมู่ลงออกเฟซบุ๊กนะ ว่าไม้ด่าง ไม้ด่างว่าซั่นนะ ก็เลยสิเอาลงเบิ่งนี่นะ ว่ามันแม่นบ่ ไม้ด่างแบบนี้มันมีราคาบ่นะ เห็นบ่ งามแท้ละ แล้วก็บ่ได้ฮู้อีกว่าเป็นต้นหยังนี่นะพี่น้อง สีสวยเลย เดี๋ยวสิได้แบ่งเอาไปปลูกนี่ เห็นบ่นี่ นี่ ต้นไม้แบบนี้นี่ ไม้ด่างแบบนี้นี่ มันเป็นเอิ้นไม้ด่างได้บ่ แล้วมันมีราคาบ่พี่น้อง คันมีราคาบอกได้เด้อนี่ว่าต้นเท่าไหร่นี่นะ แล้วผู้ใดสนใจติดต่อมาเด้อ นี่ ได้ฮอด 15 ดอลบ่ต้นหนึ่งนี่ ตอนนี้กำลังนิยมไม้ด่าง ก็เลยซอกหาไม้ด่างมาเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด เขาเอิ้นไม้ด่างบ่นี่ ต้นนี่ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่ามันชื่อมันอีหยังนี่ ต้นไม้อันนี้นะ ก็แบ่งเอาไปปลูกอยู่เฮือนหลายปี มันก็บ่เทคแคร์มัน มันก็ตาย อันนี้อยู่เฮือนอีแม่ เฮือนแม่ข้อยนะ สีพิงค์งามเลยล่ะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดฮู้ก็บอกราคา ว่ามีราคาก็บอกแด่ นี่บ่ มันด่าง มันด่างแบบนี้แหละ เบิ่งใบมันเด้อ ใบมันบ่ เห็นบ่ แกนกลางสีชมพูพี่น้อง ขอบสีชมพูขึ้นไปเลย เห็นบ่ ก้านก็สีชมพู เห็นบ่ เป็นแบบนี้นี่เขาเอิ้นไม้ด่างหรือบ่ มันมีราคาอยู่บ่แนวนี้ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้อง ตอนนี้กำลังซอกหาไม้ด่างอยู่ เดี๋ยวสิได้เอาลงไปฟลอริดาหาน้องสาวกล้วยมา ถ่ายต้นกล้วยฟลอริดาอยู่ บ๊ายบายพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ บ๊ายบาย